เจ็บ <laughs> เล่นเกมนี้แต่มันเปิดซื้อใหม่ๆเลยครับตั้งแต่ผมอยู่ประมาณม.1 ได้นะครับตอนนี้กูก็อยู่ม.2แล้ว <laughs> นะฮะ บอกเลยว่าเกมมันบอกเลยว่าผมชอบมาก ไป นี่ตั้งชื่อเลย Full PA ฮะโอเค เสร็จสิ้นฮะ Full PA ไป แล้วก็อยากอีก Full PA S สกัดอ่ะ เสร็จสิ้น ตีตัวครับ มา โจนี่เป็นตัวเอกเราเลยนะครับผมนะ ตอนนี้ที่เราเล่นนะครับผมมันจะให้เป็นตระกูลทาเคดะครับนะแล้วก็หัวหน้าของตระกูลทาเคดะก็คือไม่ใช่ทาเคดะ ตระกูลโอดะนั่นก็คือ โอดะโนบุนากะ แล้วโนบุนากะแล้วมาปีศาจโอเชนหกนั่นเอง คืออะไรชาวบ้านหน้าตูดไปดิครับ กูเป็นจอมยุทธไปกูไม่กลัวหรอกไอ้หน้าตูดที่สุดสมุนไพรใช่ไหม ไปดิ นี่คืออย่างสวยครับ หลังจากที่เขาอัปเดตมาครับบอกเลยว่ามีอะไรมาต่างๆมากมายคือ สิ่งที่เพิ่มมาครับมันคือ ขุนพล ทองเว้ยใช่ไหมเป็นขุนพลทองนั่นเองนะฮะ แล้วเพิ่มมาประมาณ8-9ตัวแรกครับไม่ได้แล้วกี่ตัว ผมอยากได้มากเลยนะฮะ โอเคนี่ก็มาที่ฉากแรกนะครับมาช่วย ช่วยมัตสึนะครับ นี่ นะครับ นี่ไฟฟ้าฟาดไปหนึ่งทีครับ เอาซะนี่ เพื่อ เนี่ยไม่เอาไปแล้วยัดที ช่วยมัตสึครับ นี่กระบวนทัพออกรบนะฮะ โอ้ my god แล้วก็อัปเกรดตัวละครนะครับนี่เป็นการสอนเล่นนะครับในช่วงแรกๆนะฮะ โอเคมาสู้กันพี่ว่าอดทน เป็นผู้ใจต้องอดทน50 ล้านคนต้องให้ได้ มันจะมีคอมโบเลย อยู่นะ เอาไปซะ โอ้ย สายฟ้าพิฆาตนี่ฟาโซนี่ตัวที่สามเนี่ยสายฟ้าพิโรธ ไม่ตายหรอกโอเค แล้วก็ปิดทองได้ แล้วสกิลอย่างเท่ เนี่ยเมื่อเขาผมมันไปไกลนะแบบได้ตัวละคร ท่อเอ้ยตัวละครเด็กเลย เฮ้ยพวกโคทาโร่ โอโรจิมารุ เข้าไปตัวโอเค ผมคิดว่า สมมติแบบ จะอัปเดตนะผมนะ คิดว่าอาจจะผมอาจจะมาอัดพวกนี้ครับนะคือที่จะอัปเดตเข้ามาครับอาจจะเป็น จะมีมิดเอาไว้ก็ได้นะครับ ถ้าผมคิดแบบนี้โอ้วันนี้เราหายไปซะ คาคาชิฮะ โจนิน ปักสายฟ้า เอาสายฟ้า ปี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  อย่างเท่สุด เลื่อนขั้นได้นะครับแบบนี้ นี่ผมยกกันนี้คือเป็นเกมเกี่ยวกับซามูไรนะจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ชอบซามูไรอยู่แล้วนะครับ พวก ซามูไรมังกรอะไรผมชอบมากเลยนะผม มีความเท่ในตัวโอเค แต่พอบิโร่จะ ไม่ชอบดีเนี่ย โคทาโร่มาเป็นโอโรจิมารุได้เจอสมุนตัว นี่ครับประธานเชิญโอโรจิมารุมาเลยจ้า นี่ อาเบเซเม จัดการเลยคาซากุระ คำสาปปีศาจโอ้โหอย่าง 17,000เอา70,000ครับ70,000กว่าเลยเจ็ดที่
やそう。
โซ อีกโซ
よ
มอครับเป็นการสุ่มตัวละครเองครับ ดิจิจะได้ตัวอะไร เกลือเหล็กเอ้ยม่วง ฮิตโตไซฮะ เป็นคนที่สามารถผ่าหินได้นะ ถ้าอิงจากประวัติศาสตร์นะครับ เป็นคนที่สามารถผ่าศิลาครับนะ ศิลาฮิโตเซกิใช่ไหมใช่ คนนี้เป็นบุคคลในตำนานนะครับผมแล้วคลิปนี้นะครับนะ ละครส่วนใหญ่ก็จะเป็น อิงมาจากตำนานซามูไร ในยุคเซนโงคุนะครับนะแบบอิงมาจากนั้นแต่ว่า character ครับนะมันจะไม่เหมือนเลยว่าชื่อมันจะ อย่างเช่น ซาซากิโคจิโร่นะครับนะหรือว่า มูซาชิ เป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุด ในยุคเซนโงคุเลยก็ว่าได้นะครับนะคือซาซากิโคจิโร่มา ครับตระกูลซาซากินี่ เป็นตระกูลนักดาบ เลื่องชื่อของญี่ปุ่นเลยครับเป็นตระกูลนักดาบที่แข็งแกร่งมากเลยครับ คนหนึ่งเว้ย
何？
มุซาชิให้ถาม โคทาโร่เลยเว้ยมาดวลดาบแล้ว โคทาโร่เขาไม่ได้พบดาบมาได้เขาเลยใช้แค่ไม้ไผ่เลยเว้ยสู้กับมุซาชิมันทำให้เขาชนะมุซาชิมาได้เลย แล้วเขาก็เป็นคู่แข่ง กับมุซาชิตลอดมาเลย เป็นคนที่แข็งแกร่งโคตรๆเลยนะ นี่ Hello my friend อ๋อตั้งกล้องไหน นี่เปิดกล้องเลยไอเย็ดเค ทางไหนทางนี้ อ่ะ สวัสดีครับ นี่เป็นเปิดกล้องเป็นคลิปที่สองนะครับหลังจากคลิป ที่จริงก็เปิดกล้องคลิปที่สอง คิดว่าผมจะเปิดกล้องไปยาวๆเลยนะครับ นี่ กล้องมันสามารถขยายได้นะเดี๋ยว นี่เห็นไหม ผมว่าขยายเว้ยนี่ขยายเลยเห็นปะ ปิดกล้อง
よし。ヘイヘイ。
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เบอร์ แล้วอยู่ในหมู่บ้าน นักดาบเรียกว่าอะไร เป็นหมู่บ้านแห่งกองโจรใช่ไหม เหมือนว่าเป็นฉากขาวเร็ว เราไปช่วยน้องสาวของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ถูกโจรจับตัวไป ที่ไม่ใช่จำนวนโจรหรอกครับผมมันเป็นสมุนไพรที่จับตัวน้องสาวไป นี่ของก่อนนะ ยังของเจ๊กแม่งอย่างเยอะเลย โอเค กิจกรรม คือ ที่กิจกรรมใหม่ซีนี่ I love Samurai ฮะ ล็อกอิน สมัยสิ วงล้อฮะ นี่ครับเป็นองค์แมวทองแล้วนี่ สี่สายฮะ โอเคแล้วนี่ก็เป็นตัวละครทอง ที่เพิ่มมา อย่า8ตัวนะครับผมนะตัวแรกก็คือนี่ มาโนรุฮินาตะครับ เป็นตัวละครในตระกูลโอดะนั่นเองนะผมนะ สำหรับตัวละครพวกนี้นะครับนะผมก็จะมาทำคลิปแยก ทีหลังนะครับผมนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ฮะก็มาเนื้อมากนะก็มาเล่น เรื่อง story อ่ะนะ โอเคเนี่ย ไปไหนได้อะไร โอ้ได้สับเลย โอ้ สุ่มฟรีฮะสุ่มไหน แล้วผมจะได้ตัวละครสุ่มหรือเปล่าเฮ้ย สุ่มที่เอาไม่สุ่ม นะฮะ ยังมี quest อะไรครับ นี่7วันใช่ นี่ login นะฮะนี่ เป็นที่ตัวคนบนแดง ส่วนถ้าผมจะเล่นนี่ พันธมิตรเว้ย ผมอยากเล่นอะไรนี้มากเลยอะตำนานเริ่มต้นมาแล้ว เอาผมว่าเป็นคลิปหน้ามาเราจะมารีวิวตัวละครทองกันนะครับแล้วก็จะมีการสุ่มกาชาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย